สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 4 ภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะมานำเสนอบทปฏิบัติการเรื่อง การประเมินดัชนีคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดท่องเที่ยว กรณีศึกษา ชายหาดบางแสน 2 จังหวัดขอนแก่น และชายหาดตะเกียบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สำหรับวัตถุประสงค์การศึกษาครั้งนี้ เพื่อฝึกการประเมินและจัดทำดัชนีคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดท่องเที่ยว บริเวณท่าปลา สันเขื่อนอุบลรัตน์ และหาดบางแสน 2 ครับ อุปกรณ์และเครื่องมือ ได้แก่ เครื่องดิโอมิเตอร์ เสาหลัก ตลับเมตร เครื่อง pH มิเตอร์ ตาชั่ง ขวดเก็บตัวอย่างน้ำ ถุงดำ เทอร์โมมิเตอร์ ลูกตุ้ม เสื้อชูชีพ และบีกเกอร์ ในส่วนของวิธีการศึกษานะครับ ข้อที่ 1 ในการสำรวจคุณภาพน้ำทะเลชายฝั่ง จะทำการเก็บตัวอย่างน้ำทะเลทุกๆระยะ 500 เมตร ตลอดแนวความยาวหาด จากบริเวณที่มีกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ที่ความลึกประมาณ 1 เมตร ข้อที่ 2 การสำรวจปริมาณขยะตกค้าง จะสำรวจบริเวณเดียวกันกับที่เก็บตัวอย่างน้ำ โดยเก็บขยะตกค้างในน้ำ ทั้งที่ลอยน้ำ และใต้น้ำ และขยะที่ตกค้างบนชายหาด ต่อพื้นที่ขนาด 100 ตารางเมตร ในส่วนของขยะตกค้างในชุมชนนั้น จะประเมินปริมาณขยะที่ตกค้างนอกถังรองรับขยะที่ตั้งอยู่บริเวณแนวชายหาด ข้อที่ 3 การสำรวจความสมบูรณ์ของชายหาด ในส่วนของการสำรวจสันทรายและชายหาด จะใช้การเดินสำรวจ ในส่วนของข้อมูลการกัดเซาะชายหาดและปะการัง จะใช้ข้อมูลทุติยภูมิล่าสุดจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ข้อที่ 4 การสำรวจการลุกล้ำชายหาด จะใช้วิธีการเดินสำรวจเพื่อวัดขนาดพื้นที่ของสิ่งก่อสร้างถาวร ที่รุกล้ำแนวชายหาด เช่น จุดชมวิวที่ยื่นลงไปในน้ำทะเล ท่าเทียบเรือ ร้านอาหาร เป็นต้นครับ หลังจากนั้นจึงมาคำนวณเป็นร้อยละต่อขนาดพื้นที่หาดทั้งหมด ในส่วนของการศึกษาเขื่อนอุบลรัตน์นั้น มีการศึกษาดังนี้ครับ 1. สำรวจการจัดวางถังขยะ ปริมาณถังขยะ ประเภทของถังขยะ 2. สอบถามนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่ใช้บริการในพื้นที่ของเขื่อนอุบลรัตน์ 3. สังเกตพฤติกรรมการทิ้งขยะของนักท่องเที่ยว และสุดท้ายหาดบางแสนสองนั้น จะทำการสำรวจคุณภาพน้ำชายฝั่ง ปริมาณขยะตกค้าง ความสมบูรณ์ของชายหาด การรุกล้ำชายหาด และสัมภาษณ์นักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ และชาวบ้านเกี่ยวกับการจัดการขยะของหาดบางแสนสอง สำหรับผลการศึกษา เขื่อนอุบลรัตน์นั้นเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ตัวเขื่อนเป็นหินถม แกนดินเหนียว ยาว 855 เมตร สูง 32 เมตร สันเขื่อนกว้าง 6 เมตร มีความจุ 2,263 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 55 ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง โดยโครงการนี้ได้เริ่มสร้างในชื่อโครงการน้ำพอง เมื่อปีพ.ศ. 2503 โดยได้รับความร่วมมือจากกองทุนพิเศษแห่งสหประชาชาติ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 และดำเนินการแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2508 ผลการศึกษาในส่วนของผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำ โดยเปรียบเทียบระหว่าง บริเวณพื้นที่ท่าปลาและบริเวณหาดบางแสนสอง พบว่าที่บางแสนสองมีค่า DO 8.89 และท่าปลามีค่า DO เท่ากับ 6.60 ค่าความเป็นกรดด่างของน้ำ ท่าปลามีค่า 9.19 และบางแสนสองมีค่า 9.45 อุณหภูมิในน้ำท่าปลามีอุณหภูมิอยู่ที่ 33.40 องศาเซลเซียส และบางแสนสองมีอุณหภูมิอยู่ที่ 34.90 องศาเซลเซียส อุณหภูมิอากาศท่าปลา และบางแสนสองมีค่าเท่ากันคือ 35 องศาเซลเซียส และค่า TSS ท่าปลา อยู่ที่ 70.30 มิลลิกรัมต่อลิตร และบางแสนสองมีค่าอยู่ที่ 73.50 มิลลิกรัมต่อลิตรครับ ในส่วนของปริมาณขยะตกค้าง เราพบว่าขยะที่ตกค้างบนชายหาดนั้น ที่บริเวณท่าปลา มีขยะตกค้างอยู่ที่ 0.11 กิโลกรัมต่อ 100 ตารางเมตร ซึ่งมากกว่าบางแสนสอง ในส่วนของขยะตกค้างในทะเล ในพื้นที่ท่าปลา มีขยะตกค้างอยู่ที่ 0.23 กิโลกรัมต่อ 100 ตารางเมตร ซึ่งมีค่าสูงกว่าบางแสนสอง ซึ่งไม่พบขยะที่ตกค้างในทะเล ส่วนที่ 3 คือขยะที่ตกค้างในชุมชน พบว่ามีขยะตกค้างในชุมชนที่ท่าปลา 17.5% จากพื้นที่ทั้งหมด และมีขยะตกค้างในชุมชนที่บางแสนสอง ทั้งหมด 45% จากพื้นที่ทั้งหมดครับ ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านในส่วนของขยะตกค้างในทะเล ได้ข้อมูลว่าแหล่งกำเนิดขยะที่ลอยอยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์ มาจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นทิ้งขยะลงในน้ำและบางส่วนก็มาจากนักท่องเที่ยวที่ลอยแพอยู่ในเขื่อนแล้วทิ้งขยะลงไปในเขื่อน และนี่คือภาพขยะที่ตกค้างในทะเล และขยะที่ตกค้างในชุมชนครับ ความสมบูรณ์ของชายหาด เมื่อเปรียบเทียบระหว่างความสมบูรณ์ชายหาดระหว่างท่าปลาและบางแสนสองพบว่าทั้งสองพื้นที่ไม่มีสันทรายเกิดขึ้น สำหรับโขดหิน พบว่าท่าปลามีโขดหิน20%และบางแสนสอง พบอยู่ที่10%กระชังปลาพบที่พื้นที่ท่าปลา2%และ พื้นที่บางแสนสองพบ1%ในส่วนของการกัดเซาะพื้นที่ชายหาดทั้งท่าปลาและบางแสนสอง ไม่พบการกัดเซาะครับ ในส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ดินนั้น พบว่า ท่าปลามีการลุกล้ำในส่วนของแพอาหาร6.73%ในส่วนของบางแสนสองนั้นพบการลุกล้ำแพอาหารทั้งหมด50%บ้านพักตากอากาศและที่จอดรถท่าปลา มีการลุกล้ำอยู่ที่70.5%และบางแสนสองอยู่ที่40%กระชังปลาที่ท่าปลาพบ3.76%และบางแสนสองพบที่0.1%เมื่อรวมพื้นที่การรุกล้ำแล้วพบว่าที่บางแสนสองมีค่าการรุกล้ำพื้นที่90.1%ในขณะที่ท่าปลา มีพื้นที่การรุกล้ำทั้งหมด80.99%ครับ ในส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในพื้นที่ของเขื่อนอุบลรัตน์นั้น ในส่วนของบางแสนสองนั้นพบว่ามีการ สร้างแพต่อยื่นลงไปในน้ำ และมีการทำที่จอดรถยื่นลงไปในชายหาดด้วย ในส่วนของการสำรวจสันเขื่อนอุบลรัตน์นั้น พบจุดสังเกตคือจุดทิ้งขยะ มีการจุดตั้งขยะห่างกันประมาณ 50 เมตร และมีถังขยะรองรับ3ถังได้แก่ ถังขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย การเก็บ ขนขยะ มีรถเก็บขนขยะวันละ1รอบในช่วง 9 โมงเช้าของทุกวัน จากการสังเกตพฤติกรรมการทิ้งขยะของนักท่องเที่ยวพบว่าส่วนใหญ่แล้วทิ้งลงถังขยะ แต่บางส่วนก็มีการแยกถังขยะก่อนทิ้ง การจัดการขยะมีการสอบถาม คนในพื้นที่พบว่ามีปัญหา เนื่องจากว่ามีถังขยะแยกประเภท แต่เมื่อมีรถเก็บขยะมาเก็บ ได้เทถังขยะเหล่านั้นรวมกันในตอนเก็บเหมือนเดิม เมื่อทำการประเมินดัชนีคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดบางแสนสอง ดัชนีได้แก่สารแขวนลอย ขยะตกค้างในทะเล ขยะตกค้างบนชายหาด ขยะตกค้างในชุมชน ลักษณะชายหาด และการใช้ประโยชน์ที่ดิน พบว่าค่าคะแนนที่ได้เท่ากับ 45 ครับ จากคะแนนเต็มทั้งหมด 120 คะแนน เมื่อมีการวิเคราะห์ผลออกมาแล้ว พบว่าหาดบางแสนสองมีค่าดัชนีเท่ากับ 3.75 ซึ่งหมายถึงมีคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่ำ ได้ดาวทั้งหมด 2 ดาว สรุปและวิจารณ์ 1. เปรียบเทียบกับชายหาดในฝัน หาดตะเกียบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พบว่าจำนวนดาว ชายหาดบางแสนสองได้ดาวทั้งหมด 2 ดาว และชายหาดตะเกียบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดาวทั้งหมด 4 ดาว สาเหตุหลักๆ ในส่วนของหาดบางแสนสองที่ได้ 2 ดาวนั้น มาจากการมีปริมาณขยะตกค้างในชุมชนมีจำนวนมาก มีการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่เป็นจำนวนมาก เช่น การล่องแพ การเล่นบานาน่าโบ๊ท การเล่นน้ำ การขายของ เป็นต้นครับ ในส่วนของชายหาดตะเกียบนั้น ทางกลุ่มได้มีการศึกษาสืบค้นข้อมูล พบว่าเป็นชายหาดที่ไม่มีร้านค้า หรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ สร้างยื่นลงทะเลเลย 2. เปรียบเทียบคุณภาพน้ำผิวดิน ผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำทั้ง 3 สถานที่ ได้แก่ท่าปลา บางแสนสอง และกลางเขื่อนอุบลรัตน์นั้น พบว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่ำได้ 2 ดาว ที่หาดบางแสนสอง เนื่องจากมีปริมาณสารแขวนลอย มีปริมาณขยะมูลฝอยตกค้าง ขยะตกค้างบนชายหาด ขยะตกค้างในชุมชน ซึ่งพบว่าน้ำในบางแสนสองนั้นมีลักษณะขุ่น มีปริมาณขยะมูลฝอยตกค้างในชุมชนจำนวนมาก และมีการร่องแพ ซึ่งกิจกรรมนั้นส่งผลต่อคุณภาพน้ำและทำลายความสมบูรณ์ของธรรมชาติในชายหาด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดบางแสนสองอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งแตกต่างจากชายหาดตะเกียบ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีการประเมินชายหาดติดดาวได้ถึง 4 ดาว เนื่องมาจากชายหาดตะเกียบมีหาดทรายละเอียด ทอดยาว ปราศจากขยะ น้ำใสสะอาดไม่ลึก เหมาะแก่การเล่นน้ำ ที่สำคัญไม่มีร้านค้าหรือสิ่งปลูกสร้าง ยื่นออกมาบนชายหาด เหมือนบางแสนสอง จึงทำให้ระบบนิเวศชายหาดตะเกียบไม่ถูกรบกวนมากนัก จึงทำให้ชายหาดตะเกียบเป็นชายหาดติดดาวมากกว่าชายหาดบางแสนสองนั่นเอง ในส่วนของการคิดต้นทุนเศรษฐกิจนะครับ กลุ่มเราได้มีการประเมินทั้งหมด แบ่งเป็นต้นทุนได้แก่ ค่าเจ้าหน้าที่ทำงาน 1,500 บาท ค่าน้ำมันรถ 1,500 บาท ค่าคนขับรถ 300 บาท ค่าวิเคราะห์คุณภาพน้ำในดัชนีต่างๆ ค่าชาวบ้านผู้ให้สัมภาษณ์ 500 บาท ค่าแพในการล่องเรือ 4,000 บาท ค่าอุปกรณ์ในการศึกษาทั้งหมด 5,000 บาท ค่าวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงานทั้งหมด 10,000 บาท รวม cost analysis ทั้งหมด 24,450 บาทครับ สำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ นายปารเมษฐ์ รงคะสุทธิโรจน์ นางสาวพรศิริ ใจเที่ยง นางสาวมลิวรรณ นามขันธ์ นางสาวสิรินภา ศรีนอนิล นางสาวอรวรรณ พันดวง ในรายวิชา 319 412 ปฏิบัติการการจัดการสิ่งแวดล้อม เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เตือนใจ ดุลจินดาชบาพร ภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ